ขอความเจริญในธรรมจงมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย วันนี้เป็นวันพระขึ้น15 ค่ำกลางเดือน 12 นอกจากจะเป็นวันพระที่ญาติโยมสาธุชนมาถือศีลฟังเทศน์ฟังธรรม นอกจากนั้นวันนี้ก็ยังเป็นวันเพ็ญกลางเดือน 12 ที่บรรดาญาติโยมสาธุชนจะได้มาลอยกระทง ซึ่งเป็นประเพณีที่ทำสืบต่อกันมา ถ้าพูดถึงเรื่องการลอยกระทงในประเทศไทยก็เริ่มจากภาคเหนือ ชัดเจนที่สุดก็คือสุโขทัยมาถึงอยุธยา และปัจจุบันก็คือกรุงรัตนโกสินทร์ วัตถุประสงค์ของการลอยกระทงบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายทั่วๆไปก็ลอยเอาเพื่อเสี่ยงทายบ้าง เพื่อสะเดาะเคราะห์บ้าง แล้วแต่ใจของตนมีทุกข์อย่างไรก็คิดถึงอย่างนั้นแล้วก็ลอยอย่างนั้น ถ้าเป็นคติอิงในทางพระพุทธศาสนา ท่านโบราณอาจารย์ทั้งหลายท่านก็บอกว่าการลอยกระทงก็เพื่อที่จะบูชารอยพระบาทขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ริมฝั่งแม่น้ำนามาทานาที ประเทศอินเดีย หรือบูชาพระเขี้ยวแก้วบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์หรือว่าบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดึงดูดจิตของเราให้ไปสู่ความสงบได้นั่นเอง ฉะนั้นการลอยกระทงนอกจากจะสนุกสนานตามคติธรรมดาของมนุษย์ปุถุชนทั้งหลายแล้ว สิ่งที่ญาติโยมจะทำให้เป็นบุญเป็นกุศลก็คือบูชาพระรัตนตรัย รวมทั้งระลึกนึกถึงคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยการบูชาพระคุณของพระองค์ที่พระองค์ได้สั่งสอนพระธรรมวินัยให้กับมนุษย์ทั้งหลายได้ประพฤติปฏิบัตินั่นเอง ชีวิตของเราจะได้มีความสุขมีความสงบ อาตมาภาพขออนุอวยพรให้บรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่ลอยกระทงในวันเพ็ญกลางเดือน 12 ในวันที่ 27 เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 ทุกท่านจงมีความสุขมีความเจริญโดยทั่วหน้ากันเถิดเจริญพร